ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอมาดามปีนะคะ หรือว่ามาดามปีโฮโล Channel ใน YouTube นะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปดวงนะคะ ในเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินก็จะมีคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรพฤษภกันนะคะ นับราศีแบบไทยนะคะ เดี๋ยวช่วงวันเอ่อช่วงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่แม่หมอจะแปะเอาไว้ให้ในคลิปนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครถูกใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมกันได้ตลอดนะคะแม่หมอจะบอกทุกครั้งนะคะว่าการอ่านเนี้ยเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย นั่นเป็นเรื่องปกติของการดูดวงแบบสดเอ่อดูดวงแบบรวมนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถเข้าไปดูที่สามารถแอดเข้ามาได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดมาดามปีโฮโลสองสี่ห้าหกนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ วันนี้จะพูดถึงทั้งเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพและโชคลาภนะคะ ส่วน part ของความรักเนี่ยแม่หมอจะแยกออกไปยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่การงานกันดีกว่าค่ะ
สำหรับเรื่องการงานของชาวราศีธาตุดินนะคะ สิ่งที่พี่หมอมองเห็นเนี่ยหรือแม่หมอมองเห็นเนี่ยคือคุณตัวคุณเองนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ในที่ทำงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่คุณเป็นคนก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในศักยภาพของตัวเองเนาะคุณมองว่าคุณอาจจะยังไม่เหมาะสม คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณได้รับมา คุณรู้สึกว่ามันดูเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่เกินอะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วคือไม่ต้องคิดมากนะ พี่หมอมองว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยมองเห็น อยากให้เก็บประสบการณ์นี้ไว้ แล้วก็เก็บเกี่ยวมันมาซะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้มันอาจจะไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ เห็นเลยว่าคุณพอถ้าเกิดคุณทำได้ คุณทำได้ คุณทำได้ คุณสำเร็จ มีโอกาสที่แบบหลายๆอย่างจะตามมา อย่างน้อยก็รายได้ก็ดีขึ้น อะไรหลายๆอย่างก็ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุปสรรคจะค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกัน เออ เอาง่ายๆว่าคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีแนวโน้มที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ ได้ได้ได้มีได้แสดงผลงาน ได้แสดงศักยภาพ ฉะนั้นก็เต็มที่กับมันเนาะ ส่วนคนที่แบบคุณกำลังหางาน คุณกำลังแบบ มันมันจะมีสอง สองลักษณะ คือคุณหางานเพื่อ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าที่ที่คุณอยู่มัน toxic เหลือเกิน คุณไปต่อกับมันไม่ได้ คุณรู้สึกว่าค่อนข้างเหนื่อยกับสิ่งที่คุณเจอ แม่หมอก็เลยรู้สึกว่าเออ คุณอาจจะช่วงเนี้ยคุณอาจจะเหมือนกับลองเปิดประสบการณ์ตัวเองใหม่ๆดู ลองหาได้นะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะอยากให้คุณแบบว่าค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะคะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกแบบว่าใจร้อนอยู่พอสมควรเหมือนกันยังไงนะ ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย อาจจะมีหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับการงานนะคะ เข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจ แต่บอกเลยว่า มันมีการลาจากจากบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ยังไงก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ออกจากงานนะคะ ออกจากงานที่คุณทำอยู่ไปทำอย่างอื่นแทนอะไรแบบเนี้ย เออ ยังไงก็ออก เออ แต่ด้วยความที่ช่วงเนี้ยยังมีความลังเลใจคิดเยอะคิดหนักอะไรแบบเนี้ย ก็อยากให้ค่อยๆคิดนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานแน่นอน ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกออนไลน์หรือฟรีแลนซ์นะคะ บอกเลยว่าในช่วงเดือนตุลาเนี้ย มันจะยังมีความไม่แน่ไม่นอนในรายได้ของคุณในงานที่เข้ามาอยู่หลายๆอย่างอาจจะมีให้ตัดสินใจว่าเอ้ยจะไปต่อหรือจะพอเอาง่ายๆว่ามันจะยังค่อนข้างวุ่นวาย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดงานคุณเยอะมากๆในเดือนตุลาคมอาจจะต้องจัดตารางให้ดีเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยจะค่อนข้าง มีปัญหาในเรื่องของการงานเพราะว่าหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ยังไงก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวธาตุดินมีหลายเรื่องหลักรูปแบบเข้ามาให้ตัดสินใจไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานประจำคุณกำลังหางานใหม่หรือว่าคุณกำลังจะออกจากงานยังไงก็อยากให้ตัดสินใจให้ดีเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องการเงินจ้ะ มาต่อกันที่เรื่องการเงินของชาวราศีธาตุดินนะคะสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะในเดือนตุลาคมนี้คุณอาจจะมี อยู่ในภาวะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของความช็อตเออเอาง่ายๆว่าแบบจะคิดจะทำอะไรต้องตัดสินใจคิดหน้าคิดหลังนิดนึงจะใช้อะไรก็ต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะมันมีเหมือนกับว่ามันมีอาจจะมีแบบหลายๆอย่างมาทำให้คุณรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมาทำให้คุณรู้สึก เอ่อคิดเยอะต้องตัดสินใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่แม่หมอเห็นเนาะอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงเดือน ในช่วงเดือนเขาเรียกว่าอะไรในช่วงเดือนตุลาคมการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันเหมือนกับมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะมากเอาง่ายๆว่าต้องประหยัดเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาได้ง่ายๆเพราะว่าดูทรงแล้วมัน มันเหมือนกับ ต้นร้ายอะแต่ปลายดีเออแต่ว่าด้วยความที่แบบอาจจะเจ็บหนักตั้งแต่ช่วงเดือนกันยานะคะเอาไงเอาง่ายๆว่าทำอะไรก็ตามคิดหน้าคิดหลังอย่าใจร้อนนะคะเพราะว่าการเงินอาจจะมีปัญหาได้ ใครคิดจะลงทุนช่วงนี้พักไปก่อนเลยเพราะว่าไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะคุณมีเกณฑ์จะเจ็บตัวขาดทุนใครมายืมงงยืมเงินหรือว่าชวนลงทุนนะคะพักไปก่อนเช่นกันเพราะว่ามีโอกาสที่จะเสียใจหรือว่าคุณอาจจะโดนโกงได้นะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องของโชคลาภแล้วก็สุขภาพกันนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินนะจ๊ะ มาดูกันที่เรื่องโชคลาภของชาวราศีธาตุดินนะคะสิ่งที่แม่หมอมองเห็นเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากการเดินทางไกลมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการแบบว่าออกไปข้างนอกออกไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าใครที่แบบบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะหรือว่าบูชาเทพที่เป็นองค์ผู้ชายเอออยู่อาจจะเป็นองค์พระพิฆเนศก็ได้นะคะคุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะได้มาบ้างเล็กๆน้อยๆไม่อยากให้คิดเป็นจริงเป็นจังมากนักนะคะส่วนใครเนี่ยที่ชอบเสี่ยงดวงในลักษณะที่แบบว่าใต้ดินอะไรแบบนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่จะได้แต่ว่าไม่ได้ได้เป็นก้อนใหญ่นะคะยังไงก็จะเสี่ยงโชคหรือทำอะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อ่ะสุขภาพสิ่งที่เห็นนะคะสุขภาพต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของสายตาในเรื่องของอาหารการกินนะคะคุณมีเกณฑ์จะ เอาง่ายๆเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ผ่าตัดไส้ติ่งนะในเดือนตุลาคมเนี่ยมีแนวโน้มที่คุณอาจจะต้องแบบเจอมีดหมอด้วยเรื่องของโรคประจำตัวหรือหรือโรคอะไรก็ตามที่อยู่ดีๆก็กำเริบขึ้นมานะคะมีเกณฑ์ที่แบบอาจจะต้องไปหาคุณหมออะไรเงี้ยเออแต่ว่า นอกจากนี้ให้ระวังเกี่ยวกับพวกกรดไหลย้อนต่างๆโรคที่เกี่ยวกับระบบช่องท้องต่างๆนะคะเอ่อกินอาหารให้ตรงเวลานิดนึงนะคะเพราะว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะที่ใครก็ตามที่เป็นโรคกระเพาะมาก่อนหรือเคยเป็นเกี่ยวกับลำไส้ต่างๆคุณมีเกณฑ์ที่โรคเหล่านี้มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาแน่ๆยังไงก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะหาเวลาไปออกกำลังกายบ้างค่ะอาจจะทำให้คุณแบบหลายๆอย่างเนี่ยค่อยๆโอเคมากขึ้นนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนมากๆเลยจะพยายามมาอัพลงคลิปใหม่เรื่อยๆจะพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะไว้กลับมาพบกันใหม่เดี๋ยวช่วงของดวงความรักเนี่ยก็จะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ